สวัสดีกันด้วยนะครับผมmaxzMR TV นะครับ นี่คือช่องใหม่ของผมนะครับ นะ แล้ววันนี้ผม ก็จะมา อ่านี่คือช่องใหม่ของผมนะ ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามช่องใหม่ของผมแล้วก็ไปติดตามช่องใหม่ผมด้วยนะ แต่ปะ เอาตอนไหนผมก็จะแคสเกมนะ เอาคลิปเอาลงไปสองสามคลิปแล้วล่ะ นะแล้วผมค่อยเอาลงอีกนะ อ่ะ โอ้ก่อนคุณผู้ชมด้วยนะครับ อันนี้ผมจะสอบแล้ว ผมไม่มีเวลามาแคสสอบ นะ ผมต้องไป สอบปลายภาคนะ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมาก แค่บอกว่าช่องใหม่ของผมเฉยๆนะ ผมก็ วันนี้ขอลาแค่นี้นะ สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับทีวีบ๊ายบายครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใครก็ชอบมากก็กดแชร์ แล้วกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ